สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะขอมาเอาใจกับพี่ๆนะคะ ที่ชอบสร้อยคอไข่มุกเส้นยาวนะคะ พี่ๆค่ะ บอกเลยว่าเส้นนี้สวยมากนะคะ น้องจะเป็นไข่มุกบาร็อคเซาท์ซีสีขาวสวยๆแบบนี้นะคะ รูปทรงธรรมชาติ สีธรรมชาติสีขาวสวยขาวนวลสวยมากๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ แล้วก็ร้อยขั้นด้วยเม็ดเงินชุบทองคำขาวแล้วก็เม็ดทองนะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะ งานตะขอของน้องนะคะ จะเป็นงานตะขอโบนะคะ สามารถ ใส่งานดีไซน์เป็นด้านข้างได้ด้านหลังได้นะคะ พี่ๆค่ะบอกเลยว่าใส่สวยดูดีมากๆนะคะ เดี๋ยวน้องแอดจะขออนุญาตใส่ให้ชมนะคะ พี่ๆค่ะ สามารถใส่ได้แบบนี้เลยค่ะ พี่ๆค่ะบอกเลยว่าใส่สวยดูดีมากๆนะคะ ใส่โชว์ตะขอได้นะคะ หรือว่าจะใส่ไว้ด้านหลังก็ได้นะคะ โชว์งานมุกสวยๆแบบนี้ก็ได้นะคะ พี่ๆค่ะบอกเลยว่าสวยดูดีมากๆค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่ชอบเส้นนี้นะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้ทางเพจร้านกระบี่